สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักผลไม้ตามฤดูกาลของอิตาลีที่มีในตอนนี้นะคะหนาวแล้วมีอะไรกินบ้าง มันก็ดูเป็นผลไม้ธรรมดานะแอปเปิลกีวีส้มพวกนี้นะคะเดี๋ยวไปล้างกันแล้วมาดูว่ามันไม่ธรรมดานะจ๊ะ ก่อนที่จะเอาผลไม้ไปล้างแล้วก็มาชำแหละชิมกันนะคะ จะมาดูลักษณะภายนอกก่อนว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษภายนอกอย่างไรนะ เริ่มจากกีวีก่อนก็แล้วกันที่เห็นได้ชัดกีวีตรงนี้มีสามสายพันธุ์นะคะกุ๊กไก่วางไว้สี่ลูกเพื่อเปรียบเทียบ กีวีสายพันธุ์ธรรมดาที่ข้างในเนื้อเป็นสีเขียว เปลือกมันก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีขน ค่อนข้างเยอะนะขนละเอียดเล็กๆนะคะ แล้วอันนี้เป็นกีวีสีทองที่พวกเรารู้จักกันขนก็จะน้อยมาหน่อยแล้วก็ละเอียดมากกว่า ลูกของเขาไอ้เปลือกด้านนอกก็จะออกสีเหลืองอมน้ำตาลนะคะต่อมากีวีสายพันธุ์นี้ ถ้ามองเผินๆจะคล้ายกีวีสีทองแต่ไม่คล้ายเพราะว่าเปลือกมันจะมีความเขียวมากกว่า ยิ่งมันงอมนะมันจะยิ่งเขียวนะคะเห็นไหม ฝั่งนี้นี่แบบโดนกระแทก นี่มีลูกที่งอมที่กูไก่เอามาให้ดูเห็นไหมลูกที่งอมนะ มันก็จะเป็นเขียวเข้มมากขึ้นเนาะ เปลือกด้านนอกก็คล้ายๆเจ้ากีวีสีทองตัวนี้นะแต่กีวีสีทองเนี่ยมันจะมีความเกลี้ยงเกลามากที่สุดนะ ส้มไม่มีความแตกต่างอะไรภายนอกลูกแพร ลูกแพรพันธุ์นี้ดูรูปร่างของมันนะ มันคล้ายกับฝรั่ง <laughs> สำหรับกุ๊กไก่นะในอิตาลีมีลูกแพรหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะมีทั้งแบบที่เอ่อลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกรีรีส่วนใหญ่จะเป็นลูกรีรีคล้ายน้ำเต้าเนาะมีพันธุ์นี้มันคล้ายฝรั่ง และความพิเศษของมันคือเป็นลูกแพรโบราณนะคะเป็นลูกแพรโบราณของอิตาลี ดูลักษณะภายนอกชัดๆตรงนี้มันคือ ขนละเอียดเล็กๆสีน้ำตาลนุ่มๆนะคะเห็นไหมมันจะมีขนละเอียดเล็กๆเป็นถ้าเราลูบเนี่ยมันจะเป็นแผ่นๆลูบออกได้ ต่อมาแอปเปิล อันนี้เป็นแอปเปิลลูกแพรนะที่นี่เขาเรียกกันนะคะที่อื่นกุ๊กไก่ไม่รู้ว่าเรียกแอปเปิลอะไร เอ่อเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นชื่อนาชิเอามาปลูกในอิตาลีหลายปีแล้วเป็นผลผลิตในอิตาลีนะคะ แล้วก็อันนี้ ภายนอกมันคือแอปเปิลธรรมดานะเอาไปล้างกันแล้วเดี๋ยวมาชำแหละเนาะจะได้เห็นข้างในของผลไม้ทุกชนิดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาชำแหละดูข้างในกันเนาะเริ่มจากเจ้าแอปเปิลลูกแพรนี่ก่อนนะคะ กุ๊กไก่ก็ยังไม่เคยกินนะ ขอบอกเลยนะเนื้อนี่มันแบบสาลี่อ่ะ เหมือนสาลี่มาก เนื้อสาก ไม่ได้แบบ ละมุนเหมือน แอปเปิลเนาะ ต่อมาก็ลูกแพรโบราณนะคะ ลูกแพรโบราณ เฉาะจากข้างบนนี้ แกนมันแข็งยังวะ เบื่อ หั่นอะไรก็กระเด็น กลิ่นก็ลูกแพรปกตินะคะ กลิ่นลูกแพร อันนี้ละ อันนี้ละ อันนี้มันมีชื่อว่า แอ้ปเปิ้ลสตอเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ถามคนขายมาแล้วนะว่าข้างในมันเป็นยังไง ดูซิมันจะแดงแค่ไหน เย้ มันสวยเลยทีเดียว สวยมากทุกคน ดูสีชัดๆนะคะ สีแดงสวยมากเลยอะ ขอดมกลิ่นหน่อย กลิ่นมันก็แอปเปิลนะ แต่ว่า มันมีกลิ่นหอมอะไรอย่างหนึ่งแทรกมาด้วย เดี๋ยวชิมนะ โอ้ยน้ำลายไหล คราวนี้ก็มาถึงกีวีนะคะ กีวีทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ นี่กีวีเขียว ข้างในมันก็สีเขียวปกตินะคะ น้ำฉ่ำๆ กีวีสีทอง ข้างในมันก็จะเป็นสี เหลืองๆอ่อนแบบนี้นะคะ ถ้ามันงอมจัดเหลืองมันก็จะเข้มขึ้นเนาะ ต่อมาพระเอกของเรากุ๊กไก่ยกให้เป็นพระเอกเลยนะ เพราะเป็นผลไม้โปรด กีวีสีแดงนะคะ ด้านในมันก็จะมีความแดงเรื่อๆ น้ำลายไหลขึ้นมาทันที เพราะว่าชอบกินมาก แล้วมันก็มีขายแค่ช่วงนี้เองนะ คราวนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ชิมค่ะ อยากให้ทุกคนมาชิมด้วยกันมากๆเลยอะ่ะ เพราะว่าอยากให้ชิมกีวีตัวนี้ กุ๊กไก่ชอบมาก ถูกใจคนรักผลไม้ที่มีรสชาติหวานแน่ๆนะ การชิมผลไม้เราจะต้องเริ่มจากผลไม้ที่เปรี้ยวที่สุดไปหาผลไม้ที่หวานที่สุดเนาะ เริ่มจากเจ้าแอ้ปเปิ้ลสตอเบอร์รี่เลยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าเปรี้ยวแค่ไหน แต่ถามคนขายมาว่ารสชาติมันเป็นยังไง คนขายบอกว่ารสชาติมันจะ ออกเปรี้ยวมากกว่าหวาน เป็นคนไม่ชอบผลไม้เปรี้ยว ชิมอันนี้ก่อน อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะ ไม่กัดนะ ผลไม้เปรี้ยวเสียวฟัน เนื้อข้างใน มันไม่เปรี้ยวทุกคน แต่มันก็มีความเปรี้ยวมากกว่าหวาน แต่มันไม่เปรี้ยวอ่ะ รสชาตินี่คือแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเลย อืม แต่มีความหอมในคอนะ เป็นแอปเปิลที่รสชาติดีเลยนะคะ ราคาแพงมาก แอปเปิลทั่วไปที่นี่นะ กิโลละหนึ่งยูโรกว่าๆ ไม่เกินสองยูโร แอปเปิลที่แพงที่สุดที่เคยเห็นในซูเปอร์ก็สองยูโรเศษๆ ทุกคนรู้ไหมอันนี้กิโลละเท่าไหร่ กิโลละสิบสามหรือสิบห้ายูโรกุ๊กไก่จำไม่ได้เพราะว่าเห็นป้ายราคาละลานตามากเลยนะ ผลไม้ที่ร้านนี้แพง แอปเปิลชนิดนี้ไม่มีขายทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นแอปเปิลที่ปลูกในอิตาลีนะ มีร้านจำนวนน้อยมากที่เอามาขายนะคะ เพราะว่ามันพิเศษเห็นไหมเนาะ ส้มพวกนี้นะคะ เปลือกส้มเอาไปทำขนมได้ เวลาบ้านเราซื้อส้มเนี่ย จะซื้อจากร้านนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นร้านที่มาจากทางใต้ของอิตาลีเกาะซิซิเลียนะคะ ที่นั่นปลูกมะม่วงได้ผล ปลูกกล้วยหอมได้ผล แล้วก็มีส้มที่อร่อย เขตที่เราอยู่ปลูกส้มไม่ได้ มันไม่ได้กินนะคะ กินคือแบบมันเปรี้ยวอ่ะ มันไม่อร่อย อากาศไม่เหมาะสม อากาศมันหนาวเกินไป ข้างในมันก็เป็นสีส้มปกติ <laughs> นี่น้ำฉ่ำมาก อุ้ย ความพิเศษของส้มพันธุ์นี้นะ คือมีความหอม หอม อร่อย รสชาติคล้ายส้มเช้งบ้านเรา ตอนที่กินส้มพันธุ์นี้ครั้งแรกนะ เฮ้ย ส้มเช้ง เปรี้ยวกว่าอีแอปเปิ้ลนี่อีก ต้องกัดตรงก้น ตรงก้นมันจะมีความหวานมากกว่า ส้มต้นฤดูหนาวนะ มันจะไม่ค่อยหวานเจี๊ยบนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวเจืออยู่ กุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบผลไม้เปรี้ยว บังคับให้ลูกกิน เอาไปคั้นน้ำส้มให้น้ำหวานกิน ส้มชนิดนี้เปลือกสีขาวไม่มีรสขมนะ กินได้นะคะ มีประโยชน์ด้วยวิตามินซีของส้มจำนวนมากอยู่ตรงเปลือกสีขาวไม่ได้อยู่ในน้ำส้มตรงนี้นะ ส้มของอิตาลีมีหลายพันธุ์มากๆ แล้วมีอีกชนิดหนึ่งส้มสีเลือด ข้างในมันจะเป็นสีแดงเข้มเหมือนสีของไวน์เลยนะ แต่ว่ามันยังไม่ออกนะคะ ออกอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ อีกสักพักค่อยออก ถ้าขืนรอส้มชนิดนั้น เจ้ากีวีสีแดงจะไม่มีขาย กีวีสีแดงมีแค่ช่วงนี้นะ แล้วก็จะมีส้มลูกเล็กๆนะคะ ของอิตาลีมีหลายพันธุ์เหมือนกันมีทั้งเปลือกสีส้มเข้มสีส้มอ่อนที่เรียกว่าแมนดารินส้มแมนดารินสีเปลือกส้มจะอ่อนนี่สีเปลือกส้มแมนดารินจะสีนี้สีอ่อนๆกุ๊กไก่ไม่ชอบกินไม่เคยชอบซื้อมาลองแล้วไม่ชอบกลิ่นหอมแต่เมล็ดเยอะแล้วก็ค่อนข้างเปรี้ยวส้มชนิดนี้จะหวาน แล้วก็มีเปลือกสีเขียวคล้ายๆบ้านเรานะแต่ส้มของเขาอันนี้หวานมากเลยชอบ เจ้าตัวนี้หวานต้องอีกพักหนึ่ง ตกลงแกเปรี้ยวกว่าแอปเปิลต่อมา ลูกแพรก็แล้วกันลูกแพรลูกแพรโบราณของอิตาลีนะคะ มีกินแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะ ลูกแพรเนี่ยหลายสายพันธุ์มีตอนหน้าร้อนนะคะแล้วก็มีตอนฤดูใบไม้ร่วงแต่ฤดูเนี้ยมันจะมีช่วงฤดูหนาวเอ้ยพันธุ์นี้จะมีช่วงฤดูหนาว แพงก็แพง ไม่อร่อยไม่ชอบกิน ง่ายๆคำนี้คำเดียว ไม่ชอบเลย ปกติเป็นคนไม่ชอบลูกแพรอยู่แล้วว่าจะแพรกรอบแพรนิ่ม อย่างที่บอกมีพันเดียวที่กินนะ คือที่มีที่สวนที่มันเพิ่งตายไปลูกมันจะเล็กๆกรอบหอมหวาน ที่นี่เขาเรียกว่าแอปเปิลลูกแพรเรามาชิมซิว่ามันเหมือนสาลี่บ้านเราไหม เฮ้ย อันนี้ต้องใช้คำว่าโคตรอร่อย เขาเรียกสาลี่ญี่ปุ่นหรือเปล่า กูไก่ไม่แน่ใจนะแต่เนื้อมันเนี่ยไม่เหมือนสาลี่บ้านเรา กูไก่เคยเห็นนะที่ไชน่าทาวน์มีขายนะลูกแบบเนี้ย แล้วลูกมันใหญ่มากมาจากเกาหลีนะคะที่ไชน่าทาวน์มีขายไม่เคยซื้อกินแต่เนี้ยเห็นว่าเป็นของอิตาลีผลไม้ทั้งหมดเป็นของอิตาลีทั้งหมดนะผลิตในนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาชิม มันมีความ เบาอ่ะมีความใสในเนื้อมัน แล้วหวานมาก เมลาเปรา อร่อยมากที่นี่เขาจะเรียกว่าเมลาเปราซึ่งแปลว่าแอปเปิ้ล ลูกแพร ตรงตัวเลยนะ อร่อยอร่อยจริง อ่ะต่อมา กีวีของเราสายพันธุ์ที่เปรี้ยวที่สุดสีนี้จ้าสีเขียวดั้งเดิม นี่ก็ไม่ใช่คนชอบกินกีวีนะไม่ได้ปลื้มกีวีเขียวไม่ชอบ อันนี้มันงอมแล้วมันก็เริ่มหวาน หอมอะ กีวีเขียวเนี่ยดีตรงที่มันหอม อืม กลิ่นฟุ้งในปาก กีวีเหลืองไม่ต้องพูดถึงหวาน แต่ความหอมคนละอย่างกับกีวีเขียวนะ อันนี้คือหอมกีวีรุนแรง อันนี้หอมแบบว่า เหมือนอะไรงอมๆสักอย่างมะม่วงงอมๆประมาณนั้นอะ เดี๋ยวก็มากินต่อ เอาอันนี้ กีวีแดง โอ้ สวรรค์ ไม่มีความหอมเหมือนกีวีเขียวนะ หอมแบบว่า อย่านึกก่อนหอมบอกไม่ถูก คือมันหอมอะ อืม หอมแบบ อะไรสุกๆงอมๆ บางทีนึกถึงมะม่วง แต่มันก็ไม่ได้กลิ่นมะม่วงอะ แล้วไม่มีกลิ่นกีวีนะ มันหวานเวอร์วังมาก หวานมาก อยากให้ทุกคนชิมมาก แล้ววันนี้ไม่ได้มีขายทั่วไปนะ มีแค่ซูเปอร์ซูเปอร์เดียวที่เอามาขายในอิตาลีนะคะ ซูเปอร์มีชื่อเสียงของอิตาลีเนี่ยแหละ คนที่อยู่ในอิตาลีรู้จักแน่นอน ซูเปอร์ใหญ่ ขายของมีคุณภาพสาขาเพียบ หวานบ้าบอคอแตก ชอบมาก ราคาก็แพงกว่ากีวีทั่วไปเยอะ กีวีทั่วไปปกติกิโลนึงนะ กีวีเขียวไม่ถึงสองยูโรนะคะ อันนี้ราคาเกือบสิบสองยูโรนะต่อหนึ่งกิโล ซึ่งแพง แต่ว่ามันไม่ได้มีขายทั้งปี มีแค่ช่วงนี้ กีวีเนี่ยมีขายทั้งปี แต่ของอิตาลีก็มีแค่ช่วงนี้นะ ช่วงหน้าหนาว พอหมดเดือนธันวาไปแล้วไม่มีขายแล้ว กีวีที่เห็นขายทั้งปีมาจากที่อื่นทั้งนั้นนะคะ ของอิตาลีต้องช่วงนี้เท่านั้น แต่กีวีเขียวเนี่ย เอกลักษณ์ของเขาคือความหอม หอมมากจริงๆ ไอ้พวกเนี้ย ความหอมเนี่ยมันไม่มีนะ มันหอมแบบผลไม้สุกๆงอมๆหวานๆ จะเป็นกลิ่นนั้น แต่นี่คือกลิ่นกีวีที่เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ เอาล่ะ จบคลิปรีวิวผลไม้หน้าหนาวในอิตาลีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเสริมกันเรื่องอากาศนิดนึง มีคุณผู้ชมถามมาบ่อยเลยนะว่าที่อิตาลีหนาวไหมหน้าหนาวอากาศเป็นยังไง หรือที่ผ่านๆมา อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ ที่อิตาลีนะคะ มีสี่ฤดูนะคะ หนาว ใบไม้ผลิ ร้อน ใบไม้ร่วง แบ่งชัดเจนมาก และถ้าใครถามกุ๊กไก่ว่า กี่องศาตอนนี้ที่อิตาลี กุ๊กไก่ตอบไม่ได้ทั้งหมด เปิดประตูทิ้งไว้ให้เลย จะได้ไม่ลุกบ่อย ใครจะเข้าจะออกตามสบายจ้ะ อย่าทะเลาะกัน อ่ะมาต่อถ้าใครถามถึง อากาศเป็นยังไงในอิตาลีกุ๊กไก่ตอบไม่ได้ทั้งหมดนะคะตอบได้เฉพาะที่ที่ตัวเองอยู่เท่านั้นเพราะว่าอิตาลีมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศจะมีความแตกต่างกันมากในแต่ละพื้นที่นะอย่างบ้านเราเนี่ย อากาศค่อนข้างเอ่อจะเป็นอากาศคล้ายๆเมืองมากกว่าเพราะว่าเราอยู่ใกล้เมืองซึ่งจะมีความอบอุ่นมากกว่าบ้านพ่อแม่พี่มิกอยู่เชิงเขาไอเนินเขาห่างออกไปไม่ถึงสามกิโลอากาศอีกแบบหนึ่งนะคะจะมีความแตกต่างประมาณ สามถึงสี่ องศาเลยทีเดียวนะอย่างบ้านเราเนี่ย บางทีถนนไม่เป็นน้ำแข็งที่บ้านแม่ถนนเป็นน้ำแข็งนะคือมัน อากาศเราจะบอกไม่สามารถบอกได้โดยรวมว่าในอิตาลีอากาศเท่าไหร่และ ยิ่ง ต่างอำเภอต่างเขตกันอย่างเงี้ยอากาศก็คนละแบบนะคะมันจะอยู่ที่ว่าใกล้ภูเขามากน้อยแค่ไหนใกล้เมืองมากน้อยแค่ไหนมีความสูงมากน้อยแค่ไหนมีความต่ำแค่ไหนอย่างเหนือของอิตาลีนะ ก็เหมือน สำหรับกุ๊กไก่นะเหมือนทางเหนือของยุโรปนะคะเพราะว่า หิมะตกมาพักใหญ่หนึ่งแล้วในขณะที่นี่ตอนนี้หิมะตกบนภูเขาที่พวกเราไปหาเห็ดแค่นั้นเอง ทางเหนือของอิตาลีมีความหนาวเย็นมากพื้นที่เขาสูงมากกว่าภูเขาสูงมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาวจะมีมากกว่าที่นี่นะหนาวมาเร็วกว่าและหนาวมากกว่าแล้วก็อย่างเอาต่างอำเภอกันเนี่ย ก็ก็อากาศอีกแบบนึงคือมีภูเขาสูงมากกว่าก็หนาวมากกว่าอย่างกุ๊กไก่มองขึ้นไปนะอยู่บนระเบียงบ้านมองขึ้นไป ข้ามภูเขาไปไกลๆจะเห็นปลายเขา อีกอำเภอหนึ่งที่เราไปเราเคยไปหาเห็ดกัน มีแต่หิมะปกคลุมตรงนั้นนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวมาเล่นสกีหน้าหนาวเป็นจำนวนมากนะที่กุ๊กไก่เคยพาแม่กับส้มโอไปเนาะช่วงเดือนเมษา ปลายต้นเดือนนี้ต้นเดือนเมษาก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ หิมะที่นั่นจะมีปกคลุมยาวนานมากแล้วก็หนาด้วยบางปีถึงสองเมตรสองเมตรกว่าซึ่งห่างกันไปขับรถหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครถามถึงอากาศในอิตาลีกุ๊กไก่จะตอบเลยว่าอากาศแถวบ้านเป็นเท่านั้นเท่านี้ จะไม่สามารถตอบได้นะคะว่าอิตาลีอากาศเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆมันมันตอบไม่ได้เนาะมันมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยอ้าววันนี้นะคะจบคลิปรีวิวผลไม้ที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาสำหรับตัวเองนะสำหรับคนอื่นไม่รู้แต่เราว่ามันไม่ธรรมดาเนาะข้างในเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ